สวัสดีครับ พบกับช่องสาระดีทีวีวันนี้นะครับ ผมขอนำเสนอนะครับบรรยากาศบ้านสวนนะครับ พอดีสร้างบ้านสวนไว้หลังหนึ่งนะครับสไตล์ สไตล์เพิงหมาแหงนโมเดิร์นเล็กๆนะครับใช้งบ ไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะครับรวมค่าช่างค่าไม้เดี๋ยววันนี้ขอรีวิวบ้านให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนนะครับกำลังเริ่มครับเป็นสวนที่ทำใหม่นะครับว่าจะทำ โคกหนองนานะครับ เนื้อที่ ประมาณสี่ไร่นะครับ ตรงนี้หน้าบ้านก็จะเป็นบ่อนะครับบ่อ คลุมด้วยพลาสติกนะครับเก็บน้ำไว้เลี้ยงปลา นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับก็ เดี๋ยวจะขุด ขุดบาดาลนะครับน้ำจะใสกว่านี้นะครับอันนี้เป็นน้ำฝนนะครับน้ำฝนปล่อยลงมามาดูที่นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะครับ บ้านขนาดเล็กๆนะครับ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็จะมี ตรงระเบียงเนี่ยเป็นห้องเป็นที่นั่งเล่นนะครับมาเดี๋ยวขึ้นมาเลยครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเหลือทาสี นะครับเหลือทาสีก็ตกแต่งอะไรอีกนิดหน่อยนี่เดินไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ หลังคานะครับทำด้วยแผ่นอลูซิ่งนะครับ แผ่นอลูซิ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะพาขึ้นไปดูบนบ้านนะครับเริ่มตั้งแต่นี่ทางเข้าบ้านนะครับเป็นบันไดนะครับ นะครับเป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้ไม้เรา ไปซื้อบ้านเก่ามานะครับแล้วก็ นำมาแยกแล้วก็สร้างบ้านสร้างบ้านสวนหลังนี้นะครับซื้อมาในราคา สามหมื่นบาทครับผม นะครับได้ทั้งหลังเนี่ยครับสามหมื่นบาทพอดีเลยครับ ขึ้นมาก็จะเป็น บันไดนะครับเป็นปูนนะครับเหลือใส่ ลูกกรงเหล็กนะครับช่างยังไม่ได้ติดนะครับเหลือส่วนนี้นะครับ โอเคครับ ขึ้นมาก็จะเป็นบ้าน บันไดขั้นหนึ่งครับแล้วก็จะเป็นไม้นะครับเข้ามาก็จะเป็นเนี่ยครับเป็น ระเบียงนะครับเป็นเหมือนระเบียงแล้วก็ใช้ทำครัวด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ลูกกรงไม้นะครับเป็นระเบียงเป็นที่นั่งเล่นตรงนี้ทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นห้องครัวนะครับจะทำเป็นครัว ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นห้องครัว นะครับตรงนี้จะใช้ทำเป็นครัวเล็กๆไปประกอบอาหารนะครับหน้าต่างก็เป็นมาจากบ้านไม้เก่าที่ซื้อมานะครับเดิมๆเลย นะครับไม่ได้ซ่อมใหม่ตรงนี้ติดหน้าต่างสองบานตรงนี้อีกสองบานนะครับออกมาตรงนี้ ต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมีไฟไฟเดินแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับหนึ่งห้องน้ำ นะครับเหลือทาสีครับ ต่อระบบน้ำทาสีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านจะเป็น บ่อขนาดใหญ่นะครับ ขุด นะครับ ให้น้ำขุดลึกพอที่น้ำมันออกบ่อนะครับ จะมีน้ำใช้ใน การเกษตรได้นะครับ แล้วก็จะปลูกกล้วยแล้วก็อ้อย รอบบ่อ รอบบ่อนะครับ โอเคครับ ห้องน้ำนะครับ ประตูเข้า ก็จะเหลือเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงนี้เป็นประตู บานเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็ซื้อประตูเก่ามานะครับ อันนี้จำไม่ผิดน่าจะสามพันมั้งครับ ได้สองบาน เอาไปใช้ที่บ้าน หลังหนึ่งแล้วก็มาสร้างตรงนี้นะครับปิด นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็ล็อกเลย พอติดเป นะครับ โอเคเนี่ยเป็นห้องนอนนะครับตรงนี้ จะเป็นห้องนอน ครับหน้าต่าง ก็หน้าต่างเก่าที่ซื้อบ้านมานะครับ หน้าต่าง ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง เดี๋ยวจะทาสี นะครับ เหลือฉาบตรงนี้นะครับ ฉาบปิดเลยนะครับ ก็จะติดแอร์ หนึ่งตัวนะครับ จะปิดให้สนิท นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าห้องน้ำถ้าเราเข้าจากห้องก็เข้าจากตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ เป็นห้องน้ำ โอเคครับเดี๋ยวพาดูรอบบ้านนะครับ ในส่วนตัวบ้านก็มีประมาณนี้ครับ ครับผม ในไฟเรียบร้อยนะครับ เปิดไฟเรียบร้อย นะครับต่อไฟแล้วเรียบร้อย เหลือนี่เพิ่งเหลืออีกนิดนึงจะสร้างเสร็จก็จะเหลือขัด แล้วก็ทาสีนะครับ ทาสีตัวบ้าน ว่าจะ คิดอยู่ครับว่าจะใช้สีไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาดูรอบบ้านนะครับ ต้นแสงจันทร์สองต้น แล้วก็มีต้นพุทธน้ำบุตรนะครับดอกสีเหลืองสองต้นเดี๋ยวพาดูรอบบ้านครับ ตรงนี้ส่วนหน้าบ้านนะครับ ก็จะติดกับบ่อน้ำนะครับ เลี้ยงปลาไว้ ก็จะมีต้นอ้อยต้นอ้อย
ปลูกอ้อยค่ะไว้ที่ริม ริมบ่อ แล้วก็ต้นอะไรตะไคร้
โอเคครับ นะครับมาเลยกันครับ พ่อกับแม่มาพอดีนะครับมาดูรอบบ้านนะครับ นี่คือต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย อันนี้มะม่วง กับข่า มะม่วงไปนะครับ
อันนี้เราทำเป็นอะไร
อะไรครับนี่ทำขุดร่องนะครับขุดร่องน้ำให้น้ำไหลลงบ่อ ไปตรงนี้เลยอันนี้ปลูกสับปะรดด้วยนะครับ
อืม
ขอบสระใหญ่ตรงนี้จะเป็นพวกสับปะรด นะครับ
พาลงไปดูข้างล่าง
ฮะ ดูรอบนี้ก่อนไหม
อ่ะ
โอเคครับก็จะปลูกน้อยนา ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะน้ำบาดาลจะปล่อยน้ำไหลตามคลองนี้มาเลย นะครับน้ำก็จะใส มะม่วงปลูกรอบสระไปเรื่อยครับปลูก ทุกอย่างที่อยากกิน นะครับกินได้
โดยใช้น้ำจากคลองไส้ไก่ให้ไหล ใช่ไหมคะ สับปะรดค่ะปลูกสับปะรดค่ะนี่
สับปะรดนะครับ แล้วมีต้นถั่วพูปลูกด้านหลังแล้วก็จะปลูกไผ่ไว้เป็นแนว
อืม ก็คือจะพยายามปลูกให้ได้หลายๆชนิดให้มากที่สุดนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวจะ ครับเดี๋ยวพาจะมาดูรอบสระใหญ่นะครับก็จะปลูกต้นอ้อยมีอ้อยมีมะม่วงนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับอ้อยเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ กล้วยแล้วก็จะมีต้นลำไยแล้วก็ต้นมะไฟ นะครับปลูกกล้วย นะครับเดี๋ยวพามาดูบ่อข้างล่างครับเลี้ยง หอยกับเลี้ยงกุ้งไว้ นะครับตามลงมาเลยครับ
อาชาอาชินลงไปด้วย เอาตัวตัวไปถือลงก่อน
ครับนี่ก็คือบ่อใหญ่นะครับก็ให้แมคโครขุดให้นะครับขุดให้ลึกพอประมาณให้น้ำมันออกบ่อนะครับให้น้ำมันมีได้ส่วนดิน ที่ขุดก็เอาไปทำเป็นถนนทางเข้าตรงนู้นนะครับก็ตรงนี้ก็เลี้ยงอันนี้เป็นกระชังกุ้งนะครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับคุณแม่เลี้ยงไว้นะครับ
กุ้งฝอยค่ะ
ไปหามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็มาปล่อยไว้นะครับส่วน ก็จะมีเลี้ยงหอยนะครับเลี้ยงหอยในถุงตะข่าย
เอาทุ่นนะคะก็จะใช้ ขวดค่ะ
เลี้ยงในกระชัง
ขวดพลาสติก
ส่วนนี้ก็จะเป็นเลี้ยงหอย หอยขมนะครับพันธุ์เกษตรไปหามาแล้วก็เลี้ยงในตาข่ายนะครับเราแกะให้ดูนะครับ
โอ้ยขึ้นเยอะมาก ได้เยอะมาก
เอาไหนเอาอันแกะง่ายๆดีกว่า อันนู้นไปฝั่งนู้น
นี่ค่ะก็จะเรียงไว้โดยใช้อะไรนะคะ
อ่าเป็นพะแยงครับพะแยงสีน้ำเงิน เอามาทำเป็นเหมือนกระเป๋า
อ่าแล้วก็มีไอ้นี่ให้เขาเกาะ
ผูกไว้
อ่าอะไรนะ
อ่าใบมะพร้าวครับใบมะพร้าวให้เขาเกาะ
อ่า ใบมะพร้าวให้เขาเกาะ
เดี๋ยวมาพามาดูตรงนี้ครับมา
ค่ะ
เมื่อกี้เชือกมันแกะยากหน่อย
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะร่มรื่นมากๆค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวจะเลี้ยงไว้เหมือนกัน
เย็นสบายมาก
ตรงนี้นะครับ
ไปดูกันนะคะ น้ำนี่ลึกลึกไหมคะ
ประมาณเกือบสองเมตรนะครับถ้าลงไปนะครับเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะครับนี่คือหอยนะครับ
อืม ค่ะ นี่ค่ะ หอย
หอยพันธุ์เกษตรนะครับ ใส่เริ่มต้นใส่ถุงละครึ่งกิโลนะครับ เลี้ยงอันนี้ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะครับ นี่นะครับโอ้มาดูนี่นะครับลูกลูกลูกครับ
ตอนแรกมีไม่เยอะนะคะ
นี่คือลูกนะครับ
นี่ที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่
นี่แต่ก่อนเป็นหอยใหญ่นะครับนี่คือลูก ของเขาเห็นไหมครับหอยเล็กๆใช่ครับใช่อาหารที่ใช้เลี้ยงก็มี
อ๋อแล้วเขาก็จะโตขึ้น
เอ่อลำอ่อนกับอาหารปลาดุกนะครับ ในการให้
นี่ค่ะเขาก็จะ เกิดออกมาแล้วเขาก็จะมาเกาะเนี่ยค่ะที่ใบมะพร้าว
ใส่ต้องใส่ใบมะพร้าวไว้นะครับข้างใน
ใช่
ใบมะพร้าวโอ้เยอะเลยครับ
ดีมากค่ะ
นี่ประมาณสองอาทิตย์นะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ
โอเค
เริ่มต้นคือ ใส่ลงไปถุงละครึ่งกิโลนะครับ
ห้าสิบ ประมาณห้าสิบค่ะ
โอเคงั้นอันนี้แกะให้ดูดู
ตัว
ฮะ
นี่ค่ะ <coughs>
ส่วนวิธี มัดนะครับ โอเค โอเคครับน่าดูวิธีมัดใส่นะครับก็จะมัดไขกับหลักนะครับ แต่จะให้จมน้ำเลยไม่ได้นะครับต้องเหลือ พื้นที่ ให้เขาไต่ขึ้นมาหายใจ
อืม
นะครับเพราะหอยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับจะให้จมทั้งหมดเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะไต่ขึ้นมา หายใจนะครับผูกไว้กับหลัก แล้วก็จะมีเป็นสระเล็กๆนะครับไว้สองบ่อเอาไว้เลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็จะปูผ้าใบ น้องหลานนะครับกำลังแต่งขอบสระอยู่ นะครับปูเสร็จก็จะ ปูผ้าใบเพื่อให้น้ำมันอยู่ เลี้ยงหอยนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกอ้อยนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ กำลังปลูกพันธุ์อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะมาขยายให้เต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับส่วนสองฝั่งทางนี่จะปลูก มะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยสั่งมาห้าสิบต้นนะครับส่วนโขก ตรงนี้จะเป็นนานะครับ ทำนาไปด้วยแล้วก็จะ เลี้ยงปลาในนาข้าวไปด้วยเลยความคิดไว้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เพิ่งเริ่มนะครับ ก็โคกหนองนานะครับเพิ่งเริ่มได้ไม่กี่เดือนนะครับ ก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ถ้า เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาระดีทีวีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ